โรงเรียนบางคูลัดเริ่มก่อตั้งขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ด้วยความคิดริเริ่มของนายประสานวสุวัฒน์ นายอำเภอบางบัวทอง และนายวิเชียรแย้มคำ ศึกษาธิการอำเภอบางบัวทอง โดยมีนายเลี่ยมแดงเกิด กำนันตำบลบางคูรัด เป็นผู้หาที่ดินเพื่อการปลูกสร้างโรงเรียน และได้มีนายแฉ่ง นางพร้อม กลมแป้น ได้บริจาคที่ดินจำนวน สี่ไร่สองงาน แปดสิบห้า ตารางวา กับนายวันนางมุดแตงอ่อน ร่วมบริจาคอีก สามงาน เก้าสิบสอง ตารางวา รวมเป็นที่ดินเพื่อการปลูกสร้างโรงเรียนประมาณ หก ไร่ และได้ดำเนินการแบ่งแยกโฉนดไว้เรียบร้อยแล้ว
เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง การก่อสร้างอาคารเรียนหลังแรก โดยมีนายเลี่ยมแดงเกิด กำนันตำบลบางคูรัด และนายแฉ่งกรมแป้น ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้า ตำบลบางคูรัด พร้อมด้วยชาวบ้านในชุมชน ได้ร่วมบริจาคเงินเพื่อก่อสร้างอาคารเรียนชั่วคราวขึ้น มีขนาดกว้าง ห้า เมตร ยาว สิบ เมตร เพื่อใช้เป็นห้องเรียน สอง ห้อง คือชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งและสอง มีนักเรียนจำนวน ห้าสิบ คน เปิดเรียนวันแรกวันที่ สาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก โดยใช้ชื่อโรงเรียนว่า โรงเรียนบางคูรัด ตามชื่อตำบลบางคูรัด และต่อมาได้ขอเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนบางคูรัด เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้ สามสิบเก้า และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โรงเรียนได้ถ่ายโอนไปสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ส่วนบุคลากรของโรงเรียนนั้น ได้ถ่ายโอนไปอยู่กรมการปกครองส่วนท้องถิ่น เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
พระพุทธรูปประจำโรงเรียน หลวงพ่อพระพุทธโสธร ที่เป็นที่เคารพสักการะของทุกคนในโรงเรียนและชุมชนชาวบางคูลัด และสมเด็จพระปิยมหาราช เสด็จพ่อรอห้า รูปปั้นเหมือนทรงม้า ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของเราเช่นกัน
คติธรรม สุขาสังคสัตสามัคคี ความสามัคคีของหมู่คณะทำให้เกิดความสุข ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นราชพฤกษ์ สีประจำโรงเรียน สีเหลือง สีฟ้า
คำขวัญ การเรียนดี วินัยเด่น เน้นคุณธรรม นำกีฬา
วิสัยทัศน์โรงเรียนบางคูลัด มุ่งพัฒนาผู้เรียนสู่มาตรฐานสากล พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ควบคู่คุณธรรม ก้าวทันเทคโนโลยี ชุมชนร่วมมือ ปลูกฝังรักสิ่งแวดล้อม น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ มีวินัย ใจอาสา อยู่อย่างพอเพียง เอกลักษณ์ สิ่งแวดล้อมดี มีรอยยิ้ม ผู้บริหารโรงเรียนบางคูลัด นางพนิตา วรรณเสวต
ปัจจุบัน โรงเรียนบางคูลัดมีนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย คน โดยได้จัดให้มีการเรียนการสอนที่สนับสนุนนโยบายต้นสังกัด โดยเน้นการศึกษาด้านการสื่อสารสามภาษา คือ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และภาษาจีน โดยเปิดสอนภาษาจีนระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงอนุบาลสาม โดยครูชาวจีน และสอนภาษาอังกฤษในระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก โดยครูชาวต่างประเทศ
การจัดการเรียนการสอน โรงเรียนมุ่งส่งเสริมพัฒนานักเรียนทุกคนให้ได้รับความรู้ มีคุณภาพตามเป้าหมายของการจัดการศึกษา มุ่งจัดกิจกรรม เสริมให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น ส่วนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จัดกิจกรรมสอนเสริม เตรียมความพร้อมในการสอบโอเน็ต จัดครูที่มีความรู้ความสามารถ สอนเสริมให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก
โดยในปีการศึกษาที่ผ่านมา โรงเรียนบางคูลัด อยู่ลำดับที่ เจ็ด ของโรงเรียนในจังหวัดนนทบุรีทั้งหมด
ในการสอบเข้าเรียนต่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ในปีการศึกษาที่ผ่านมา นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ของเราสามารถสอบเข้าเรียนต่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ในโรงเรียนที่มีชื่อเสียง เช่น โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยนครปฐม โรงเรียนเทพศิรินทร์นนทบุรี โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนนทบุรี
โรงเรียนบางคูลัด ได้รับรางวัลโรงเรียนพอเพียง และโรงเรียนคุณธรรม จากกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น และครูโรงเรียนบางคูลัด ยังได้รับรางวัลครูดีเด่น ในสาระการเรียนรู้ ในกลุ่มสาระต่างๆ อีกหลายรางวัล ในด้านกีฬา นักเรียนโรงเรียนบางคูลัด ชนะเลิศกีฬาเปตองประเภททีม รุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปีหญิง และรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กีฬาเปตองประเภทบุคคล รุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปีหญิง ในการแข่งขันกีฬา อปทระดับประเทศ นครเชียงใหม่เกม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อีกทั้งยังได้รับรางวัลเหรียญทอง ในการแข่งขันโครงงานศิลปะ และรางวัลเหรียญเงิน ในการแข่งขันโครงงาน กลุ่มสาระการงานอาชีพ ระดับภาคกลาง จังหวัดสุพรรณบุรี พวกเราชาวโรงเรียนบางคูลัด ตั้งใจแน่วแน่ที่จะพัฒนาโรงเรียน ให้เป็นไปตามความต้องการของชุมชน เราจะร่วมกันสร้างชื่อเสียงให้กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี และเป็นพลเมืองที่ดีให้กับประเทศชาติต่อไป